สวัสดีครับทุกคน เช้าวันเสาร์ มะกรูดครับ เจอฝนหน่อยแตกยอดเลย ต้องหมั่นดูแลเขา ถ้าอยากให้เขาแตกใบอ่อนก็ต้องตัดยอดแก่ๆทิ้ง แล้วก็ให้ปุ๋ย น้ำปลาหมัก เขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาเยอะแยะ ไว้คอยติดตามอีกนะครับ อีกสักเจ็ดวันจะมา อัปเดตให้ดูใหม่ เขาทนมากเลยนะ ไม่ใช่ตายง่ายๆนะพวกนี้ ดูแลเขา อย่างดีแล้วก็เก็บใบมาทำต้มยำอะไรพวกนี้ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ